เหมือนเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายเลยเนาะเนี่ย
อืม
ดูดิ เวอร์จัง แต่มันอันนี้คือที่อยู่ที่แถลงการณ์อยู่ที่สนแต่
อ๋อใช่ มีมีมีอะไรไหม
ฮะ
เหนื่อยไหม
นี่ไรไรอย่างแต่
อืมอ่าแล้วต่ออีกนิดนึง มาน้ำคำวะเนี่ย อืม สวัสดีครับพบกันอีกหนึ่งหนึ่งรอบหนึ่งรอบนะฮะหนึ่งรอบ อ่าผมก็ทานข้าวเรียบร้อยครับทานยาเรียบร้อยครับผมอ่ะ หาดีหรือยังครับ อ๋อตอนนี้นี่แผลเริ่มเริ่มนี่ฮะเริ่มติดแล้วฮะเนี่ยนี่รอยเย็บครับผมนี่ฮะนี่ครับ รอยเย็บ ก็แผลเริ่มดีขึ้นแล้วครับนะฮะดีขึ้นแล้วครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับก็ขอบคุณพี่น้องอาชีวะทุกคนที่ไปรอรับผมที่สภ.ภูธรเมืองนนทบุรีวันนี้นะครับขอบคุณอีกครั้งและขอบคุณผู้สื่อข่าวนะครับ ที่ไปทำทำข่าววันนี้นะครับ และ ไอสื่อสื่อไหน สื่อไหนที่มันรายงานข่าวผิดเพี้ยนใส่ร้ายผมไม่เป็นความจริง นะฮะผมจะฟ้องคุณให้ถึงที่สุดแน่นอนครับ รอเลยครับผมนะฮะ ผมไม่ได้ขู่พูดจริงนะฮะ อันไหนจริงคือจริงอันไหนเท็จคือเท็จนะฮะ คือเป็นสื่อเป็นสื่อที่ไม่มีไม่มี เป็นที่ไม่แบบ เป็นสื่อที่แบบรายงานข่าวได้แบบ โอ้โหสุดจริงๆนะฮะ ผมไม่ว่าจะเรียกสื่ออะไรฮะนะครับผมอยากใช้ใช้คำหยาบนะฮะนะครับ หายไวนะขอบคุณครับขอบคุณเดี๋ยวนี้มามาพูดคุยกันนะเพราะผมได้ชี้แจง การจับกุมเรียบร้อยนี่มาพูดคุยกันปกตินะครับขอบคุณพี่เวโรจน์ดวงเดชครับสวัสดีอ่ะถิ่นเก่าบ้านเรานะฮะสวัสดีพี่ลิน ลินละวาพลอยนะฮะ ตามมี่ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะฮะนะครับนะครับ ก็มึงก็ แก้ข่าวให้อีกหนึ่งเรื่องนะฮะพอดีพีน้องน้องเขาเขาไม่สบายใจนะฮะคือ น้องที่ขับรถฟอร์ดเนี่ยเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับม็อบ ใดๆทั้งสิ้นเขาเป็นเขาน้องคนนี้เขารับจ้าง กระบะรับจ้างนะฮะไม่เกี่ยวกับม็อบเลยนะฮะนะผมจ้างมารับผมนะฮะในราคาห้าร้อยบาทนะครับไม่เกี่ยวกับม็อบเลยนะฮะนะครับที่ TopNews เอาไปลงสารพัดเนี่ยนะครับผมฟ้องแน่นอนนะครับ ใช่ครับผมจะฟ้องแน่นอนครับผมไม่เอาคำขอโทษด้วยเอาเงิน นะฮะ คุณลบไม่ทันแล้วคุณรายงานข่าวมาผมเก็บหลักฐานไว้หมด นะ ผมจะเอาอันเนี้ยไปให้ทนาย ผมก็จะฟ้องคุณนะฮะ ผมฟ้องคุณแน่นอนไม่มีเจรจาไม่มีพูดคุยไม่ขอรับไม่ขอรับคำขอโทษขอเป็นเงินแทนนะครับชัดเจนนะครับ TopNews ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนขอบคุณขอบคุณแป้งขอบคุณทุกคนนะครับอ่าครับผมนะครับ หาไวๆนะน้องขอบคุณครับตอนนี้แผลผมมันเริ่มเริ่มติดแล้วฮะนี่ครับรอยเย็บนะฮะตอนนี้ นี่ฮะ ก็นี้แผลเริ่มเริ่มปิดแล้วฮะก็ กำหนดตัดไหมวันที่ยี่สิบสองนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะฮะ สวัสดีทุกคนสวัสดีมดแม่ดุกดิก สวัสดีพี่ทิพวรรณนะครับสวัสดีพี่กุหลาบจิตเย็นนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะฮะสวัสดีทุกกำลังใจที่มอบให้ผมมานะฮะนะครับ มีคนถาม คุกนอนคุก ห้องขังหลับสบายไหมสบายดีครับผมหลับสบายดีครับข้าวอร่อยด้วยนะครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณครับผมขอบคุณครับ หาไม่ไวนะน้องม่อนขอบคุณฮะตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับ ไม่เกินไม่เกินไม่ไม่เกินห้าวันอ่าเดี๋ยวถอดใหม่ก็ปกตินะผมนะครับปกตินะครับ ดีใจด้วยนะม่อนที่ได้ประกันตัวครับนะฮะแล้วผมก็ผมก็สิ่งไหนผมไม่ผิดผมก็สู้ถึงที่สุดนะฮะสิ่งไหนผิดผมรับผิดแต่สิ่งไหนที่มันไม่เป็นความจริง ที่ผมไม่ได้กระทำความผิดผมก็จะสู้ตามกระบวนการกฎหมายนะครับขอบคุณครับ น้องม่อนเมื่อคืนนี้ตำรวจควบคุมตัว เป็นไงบ้างอ๋อเมื่อคืน ตำรวจทุกท่านนะฮะก็เขาทำตามหน้าที่ของเขาอย่างดีฮะ นะฮะก็ เขาก็นำตัวผมไปทำสู่ขั้นตอนกฎหมายนะฮะ ไม่มีการลงไม้ลงมือหรือว่าทำร้ายร่างกายผมแม้แต่นิดเดียวนะฮะพี่เจ้าหน้าที่ทุกคนก็ทำตามหน้าที่ของเขานะได้ดีมากครับผมนะครับ กำลังใจจากยะลาครับพี่อาชีวะขอบคุณครับ สวัสดีจ้ะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน สวัสดีพี่หนูเล็กสวัสดีครับสวัสดี พี่ณรงค์กิจสวัสดีครับผมนะฮะ สวัสดีแสนนากาหายไวนะเมื่อวานเจออยู่ขอบคุณครับผม สวัสดีอำแดงสู้ๆค่ะขอบคุณครับ สวัสดีครับน้องม่อนสู้ๆครับขอบคุณครับผม คอมเมนต์ไวมากอ่านไม่ทันเลยครับอ่า อันไหนคอมเมนต์นี้ผมไม่ไม่ได้อ่านอย่าว่ากันนะพอดีมันเยอะมันมันไวอ่านไม่ทันนะครับผมนะครับ มันเยอะมากเลย สู้ๆครับคนดีขอบคุณครับ มันจะคอมเมนต์ชอบย้อน แผลหายแล้วครับผมฮะนี่เริ่มแผลเริ่มหายแล้วครับแผลเริ่มติดแล้วครับผมฮะแต่มันอาจจะเป็นแผลเป็นนะ อ่าคุณหมอบอกนะครับขอบคุณครับ ฟ้องเลยครับคุณม่อนพวกเราฟ้องแน่นอนครับผมนะ สิ่งไหนเป็นเท็จผมฟ้องแน่นอนครับ อืม อืมคอมเมนต์เด้งรัวๆเลยอ่านไม่ทัน คอมเมนต์เด้งรัวๆอ่านไม่ทันเลยครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณพี่โยธินสิริสุวรรณสวัสดีพี่ภูดิตศรีมาสวัสดีครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณพี่กันนิกาพี่กิตกรพี่กันนิกานะครับน้องบาสขอบคุณมากน้องนะฮะ โอมันติน สวัสดีพี่วรัตน์วิรุธอ่าขอบคุณครับผม ก็ก็ขอบคุณทุกท่านเนี่ยนะฮะนะครับผมนะฮะ ก็ขอบคุณอีกครั้งจริงๆนะครับสำหรับทุกกำลังใจที่เป็นห่วงนะครับ แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่วันนี้นะที่ที่อ่า เป็นมิตรอย่างดีนะครับผมนะครับ ขอสามนิ้วหน่อยครับสามนิ้วหน่อยครับ สู้ๆน้องชาย กำลังใจ มีลูกแจ็คชื่อม่อนขอบคุณครับผมขอบคุณบ้างน้องเหนื่อยมาทั้งคืนครับผมโอ้เมื่อคืนทั้งคืนนะเมื่อคืนทัวร์ ทัวร์เมื่อคืนทัวร์ทั้งคืนนะนะครับหายไวนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่หนูเล็กมากๆครับ สวัสดีพี่พิพานะครับพี่พิวันอีกครั้งสวัสดีพี่นายเพชรนะครับ ขอบคุณครับผม ไม่มันคอมเมนต์มันวิ่งย้อนย้อนหลัง อืม ขอบคุณครับผม อืม หายแล้วคนเก่งครับผมดีขึ้นแล้วครับ เดี๋ยว โอเคต่อห้าสองห้าขอบคุณครับ อืมหายไปนะคะครับผมขอบคุณครับสวัสดีพี่วสันต์ วสันต์กำถาวรขอบคุณมากพี่วันนี้ที่ไปต้อนรับอย่างดีขอบขอบคุณครับผม อาชีวะยังคงต้องเดินหน้าสู้ต่อไปขอบคุณครับสู้ๆเพื่อนขอบคุณครับผม สิ่งที่ผมทำผมไม่ได้ไปฆ่าใคร หรือสิ่งที่ผมทำเนี่ย ไม่คิดที่จะไปก่อความไม่สงบสร้างความรุนแรงนะฮะสิ่งที่ผมทำคือเราก็ไปเรียกร้องตามสิทธิ์ของเรานะฮะ อย่างเช่นอย่างเช่นวัคซีน ผมก็ไปเรียกร้องถามหาวัคซีนนะครับ ไม่ได้ไปไม่ได้ไปเอาปืนไปยิงเอาระเบิดไปปาใส่เจ้าหน้าที่ผมไม่เคยทำนะฮะเราไปทำตามสิทธิ์ของเรานะฮะเราไปเป็นมิตรแบบสันตินะครับ สู้ๆขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ผมสบายดีฮะดำวัดโมดผมสบายดีครับ สวัสดีครับคุณม่อนจากอาชีวะสุรินทร์รุ่นห้าเจ็ดขอบคุณฮะอ่าผมหวังว่าอาชีวะทั่วประเทศนะฮะจะพร้อมใจออกมาแสดงพลังของเรานะฮะเรียกร้องสิทธิ์ของ พ่อแม่เราญาติเราพี่น้องเรานะครับผมก็ขอขอขอบคุณ พี่น้องอาชีวะทั้งประเทศทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเราคือพี่น้องกันครับ หายไวนะคะขอบคุณครับผม <coughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมสุขภาพแข็งแรงพี่ทวีสุชนขอบคุณครับดีน้ำลมไฟขอบคุณครับ ส่วนวิชัยขอบคุณครับชาญทิพย์ขอบคุณครับ ผู้บ่าวลีโอขอบคุณอีกครั้งครับผม จอแจ๋เจ็ดนะขอบคุณครับ สุ ขอบคุณนะฮะขอบคุณครับผมขอบคุณชื่อทรายเฉยขอบคุณครับ อนุภาพสิริงาขอบคุณครับตอตีตื่นสายขอบคุณครับ วินัยโพธิสารขอบคุณขอบคุณครับสุรัตน์ก็สสวิภาสวิภาขอบคุณอีกครั้งครับผม ก็ก็คนเข้ามาก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกหัวใจที่กดให้ขอบคุณทุกแชร์ที่แชร์ให้ผมนะฮะก็ขอบคุณพี่น้องอีกครั้งนะครับ แล้วเราจะพบกันใหม่นะฮะพบกันแน่นอนนะครับ หายไวนะครับขอบคุณครับพี่ ปอกเก้า ไปปอกเก้า อืม อืม หายไวครับพี่ขอบคุณครับ ธีรชัยขอบคุณนะครับ อ่านไม่ทันอ่านไม่ทันอ่านไม่ทัน อ่านไม่ทันขอบคุณทุกคนเลยด้วยนะครับผมนะฮะก็คอมเมนต์ไหนที่ผมอ่านไม่ทันก็อย่ากดกันนะฮะนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับผม ก็แล้วเราผมก็ยังยืนยันว่าผมยังเคลื่อนไหวต่อนะฮะในพื้นฐานของกฎกติกากฎหมายและความถูกต้องและ สงบเรียบร้อยไม่รุนแรงนะครับ ไว้พบกันนะครับพี่น้องฮะนะครับวันนี้ม่อนอาชีวะก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนอีกครั้งนะฮะทุกกำลังใจนะฮะเดี๋ยวผมก็จะขอ พักผ่อนนะครับ อย่างถ้าผมมีอะไร มีอะไรมีข่าวสารอะไรผมจะอัปเดตทางเฟซผมหรือไลฟ์สดของผมนะฮะก็ขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณครับ